ครับ สวัสดีครับ พบกับผมต้อมดาวต่ำวันนี้พามาแนะนำรีวิวในส่วนของรถมิกเซอร์ขนาด หก ล้อนะครับ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ที่สุดของรถโม่ หก ล้อของ Isuzu ของเรา ด้วยสมรรถนะของเขาเนี่ยรองรับน้ำหนักได้ถึง เก้าจุดเก้า ตันนะ ในส่วนของน้ำหนักคัสซีของเขาก่อนที่จะต่อโม่นะฮะอยู่ที่เพียง สาม ตันเท่านั้นเองนะครับคานหน้าคานหลังใหญ่ตัวนี้เป็น หก เกียร์ด้วยนะฮะเป็น หก เกียร์เดินหน้าเกียร์เนี่ยมีฟันเฟืองขนาดใหญ่ครับถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานแบบสมบุกสมบันเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยต่อในส่วนของโม่ อู เอ็น เอส เค โคราช สี่ คิว นะโม่ใหญ่มากนะครับแล้วอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปั๊มมอเตอร์ต่างๆเนี่ย ใช้ของเยอรมันเลยนะครับอันนี้ใช้ของเยอรมันเลย นี่นะครับจะได้เห็นในส่วนของอตัวรถนะครับขนาดคัสซีต่างๆตัวล้อและยางให้มาเป็นแปดสองห้านะตัวนี้เป็นแปดสองห้าเหมาะสมกับหน้างานสมบุกสมบันนะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของราคารถตัวนี้ค่อนข้างย่อมเยาเลยถึงแม้ว่าจะเป็นรถใหม่พร้อมโม่แบบนี้ราคาไม่ถึงสองล้านบาทนะครับถูกวิจัยและพัฒนาจากตรีเพชรอีซูซุเลยเราพัฒนาจากการใช้งานจริงและข้อมูลที่ลูกค้าได้ให้เข้ามาตัวนี้มีการเสริมโช้คด้วยนะครับจะเห็นเป็นโช้คด้านในสีแดงๆหนึ่งคู่ตัวนี้เสริมมาเพื่อให้การใช้งานเนี่ยทรงประสิทธิภาพอย่างสูงเลยอีกทั้งจึงเฮงอีซูซุเรายังมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่เป็นลักษณะของบริษัทห้างร้านนะครับสามารถดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยแล้วก็ในกลุ่มของลูกค้าที่เป็นลักษณะของบุคคลต่างๆถามว่าดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ไหมก็เดี๋ยวมาดูเครดิตกันเดี๋ยวผมจะดันให้เดี๋ยวผมจะดันให้นะครับแต่ขออนุญาตยืนพื้นฐานเอาไว้ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับวันนี้พามาชมรถสวยๆกันแบบนี้ครับผมขอบคุณครับ